กระผมอดิศรเพียงเกษ พรรคภูมิใจไทย เปิดการปราศัยใหญ่ที่จังหวัดนครพนม ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ละพรรคการเมือง จะใช้เวทีปราศัยพบปะกับสมาชิกและพี่น้องประชาชน ในสถานที่ต่างๆเพราะอีกไม่กี่เดือนก็จะมีการเลือกตั้งแล้ว แต่ที่จังหวัดนครพนมครับสสคนหนึ่ง ปัจจุบันมีหน้าที่ ทำหน้าที่เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคภูมิใจไทย ขึ้นไปพูดจาปราศัย โดยไม่คำนึงว่าสิ่งที่ตนเองพูดนั้น มันไปกระทบความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ไปกระทบความรู้สึกของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนอื่นจังหวัดอื่นๆเขา ยกตนข่มท่าน บอกว่างบประมาณ นี่สสเหล่านั้นที่ได้ไปนี่สู้ไปที่จังหวัด ที่มีรัฐมนตรีที่เป็นรัฐบาลดูแลการคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษ ลามมาจนถึง นครพนมได้งบประมาณมากมีความเจริญ แต่สกลนครอุดรธานีไม่ได้รับงบ เพราะสส เหล่านั้นไม่ได้สังกัดพรรคและพี่น้องประชาชนขึ้นกูขึ้นมึงมึงไม่ได้เลือกพรรครัฐบาลไม่ได้เลือกภูมิใจไทย จึงไม่ได้รับงบประมาณสสอภิปรายในสภาตนเองนั่งอยู่บนประธานสภาทำหน้าที่เป็นประธาน ก็รู้ว่าสสเหล่านั้นเหตุที่ไม่ได้งบไปลงจังหวัดตัวเองนั้นเพราะมันโง่ ไอ้โง่ <laughs> ผมฟังผมตั้งสติหลายครั้งว่าเนี่ยเป็นคำพูดที่หลุดออกมาจากรองประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ ผมไม่ถือสาหาความอะไรหรอกครับเพราะคุณสุภชัยโพสุกับผมรู้จักกันดี แต่ก่อนก็อยู่ฟากฝั่ง กับพรรคไทยรักไทยนี่แหละครับหลัง จากนั้นก็กระโตกกระตากหนีไปอยู่กับยี่ห้อย120ของจังหวัด บุรีรัมย์ และสมัครผู้แทนก็ได้เป็นผู้แทนในสมัยนี้ จะเป็นอะไรก็ช่างครับแต่วาจาที่ท่านพูดในเวทีปราศัยมันกระเทือนจริงๆผมคิดว่าคนอย่างรองประธานสภาทำผิดอย่างนี้ครับสสเขาไม่ไว้วางใจให้คุณทำหน้าที่ประธานรองประธานสภาอีกต่อไป ปัญหาจริยธรรม แน่นอนสส จังหวัดสกลนครจังหวัดอุดรธานีเขาทำหน้าที่ร้องต่อประธานรัฐสภาอย่างแน่นอนครับ การมีวุฒิภาวะของคุณสุประชัยโพสุเที่ยวนี้เรียกว่าต่ำตม ครูแก้วชื่อเล่นเขาครับสุประชัยไปไม่รอดครับแทนที่จะได้สส ถล่มทลายดังที่ตนเองพูดเที่ยวหน้าครับ ผมเชื่อมั่นว่าชาวจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นคนที่รักชาติรักประชาธิปไตย คงไม่เก็บสสซึ่งปากสามหาวไว้เป็นผู้แทนราษฎรอย่างแน่นอน ฝากกลอนไปหาหน่อยนะครับ ภูมิใจด่าสสว่าไอ้โง่ ยกตนพองโตว่ายิ่งใหญ่ เป็นเศษกรวดเศษแก้วไม่เจียระไน สุภชัยโพสุจึงต่ำตม เหิมเกริมสำแดงวางอำนาจ เป่าประกาศมึงไม่เลือกจึงขืนขม รุกที่ป่าใครว่าที่นครพนม ใครโง่ใครโสมม เดี๋ยวรู้กัน ใครโง่ใครโสมม เดี๋ยวรู้กัน ครูแก้วเอ้ยเป็นเศษแก้วเศษกรวดไปน่าสงสารจริงๆชนะอยู่ที่พวกสะดวกอยู่ที่เงินเจริญอยู่ที่นายชิบหายอยู่ที่ปากครูแก้วเอง ประชาชนจะลงโทษ พรรคภูมิใจไทยหรือแม้กระทั่ง คุณสุประชัยโพสุและคณะที่จะ หวังเป็นผู้แทนราษฎรเพราะปากคุณดูแคลนคนอื่นยกตนข่มท่านโดยไม่มีสาระไม่มีประโยชน์ไม่คู่ควรจะเป็นนักการเมืองต่อไปครับ